ลูกพี่ใจด้วยนะมันมีเงินซื้อส่งในบ่ บริษัทตุ่มรักนี่ มาจัดการดู ย่างออกไปฮอดสิเดี๋ยวเจ้าย่างไปเจ้าไปอยากอายสาวออฟฟิศนั่นหรือน่ะ เขาเป็นสำนักงานกันทางนี้เดี๋ยว
โอ้ไปทัว
เขาแจ้งจับเจ้าเด้
เอ้ย
อย่างออกไปทิ้งขยะอ๋อแล้วมึงจงใจให้เขาหัวเราะมึงเหรอเขาไม่ได้โอ้
เอ้ย บ่ไปทัว
ป้าดเขาไม่ได้วางสิเขาหัวสมพอเขาหัวคิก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 ข่อยว่าเด็กน้อยซึ่งนั้นมันหัวอย่าง
ข้อยก็รำคาญว่ะ
ฮะ ข่อยว่ามันเขาหัวเราะอย่างเจ้า
เว้าไปทั่ว
บ่ว่าไปทั่วดอก CEO บริษัทตุ่มรัก
เอาแล้วมันต้องมีศีลมีธรรมจักหน่อย
มีศีลมีธรรมเดี๋ยวมึงไปนุ่งก่อนอันนี้ อีหลีตากีเดียดอีหลีไปดู ไปเดี๋ยวนี้ มาเสียมันยางเขากล้องให้เพื่อนเบิ่งดูเนี่ย
โอ้ย สาระ
วันแล้ววันแล้ว กูว่าแล้วเด็กน้อยออฟฟิศแล้วหัวอย่างมันซุบซิบซุบซิบกันแล้วมันก็หัว
อืม
สูบางบักฮาเถ่านั่นสูมาใส่ส่งนั้นยางฟัดตอนนี้ตัวเล็กมาก
ว่า เออ โอ้ไปทั่ว
คุณวิลเลียมจงรักษาภาพพจน์เนี่ยเด้อ
มันก็เว้าไป
โอ้ยแม่ว่าแบบ
เออ
เอาเชือกฟางมัดทิ้ง มันจะได้ไม่ต้องเล็ง
เพื่อนน่ะม่วน
มันไม่ได้มัดขึ้นในวันนั้นเนาะ
มั่วอีหลีพากันมั่วเด้อ
ไม่ได้มัวอันนี้คอยบอกสู่มูฟังในฐานะที่คอยเป็นคนเปิดเผยจริงใจคอยเตือนเจ้าด้วยความหักความหวังดี
มันเสียภาพพจน์อีกบริษัทหนึ่ง
ไม่ได้บับไผเลยไม่ได้เสียภาพพจน์
บับเลยเนาะ
คอยบับเจ้าตรงนี้คอยเตือนเจ้าด้วยความหวังดีว่าผู้สาวเขาสิกินข้าวบ่ลงเจ้าย่างไปหยังทางหน้าบ้านนั่นน่ะให้เขาได้หัวเราะเจ้า
แต่ลงมากูเอาแต่หมากูยังบ่ทันได้ย่างไปไสเลย
มึงย่างไปอยู่กูเห็นเปิดแล้วมันก็ย่างทิ้งขยะแบบมาดใหญ่แบบไปลืมไปว่ามึงลืมใส่ส่งได้
หืม เว้าไปทั่ว บ่
ไปทำแม่ไปทำแม่
เว้ามั่ว
ไปทำแม่อย่ามาได้สิออกไปซื้อของป้าดออกไปซื้อของตลาดกับไปยังสี่พี่น้อง แม่ค้าอยู่ตลาดแม่นเพิ่นหัวจนสัก้
โอ
ตายแล้วบ่
ยไผ
ผู้ใดเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดแถววงศกรเบิ่งอยู่นี่มิ่นข่อยมาเนี่ย
เจ้าคือเว้ามั่วเลย
เจ้าฮู้จักพ่อตุ้มบ่
เซาเว้าเซาเว้าเรื่องนี้
บ่เศร้าเว้าดอกข่อยสิประณามเจ้าเองคันจะบ่ไปนุ่งเดี๋ยวนี้ลุกไป
มันบ่ได้ม่วน
อยู่ลิ้นชักที่หนึ่งข้างล่างสุด
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วอย่าลำไร
บ่ข่อยเว้าอีก <laughs> ข่อยขี้เดียดไว้คนเดียว
เบิ่งทำเหี้ยนั่นน่ะเห็นบ่น่ะเห็นบ่
อยู่ใส่เห็นยัง
มั่วอีหลีกวน กวนกวนกู กวนกู
สู้ เอาเถอะ จากไหนเราก็เกียร์ผ่ายัง
นี่เด้น้องคนนี้เด้เอารถออกบ่ได้
น้องเป็นหยังเอารถออกมาได้
นั่น
เจ้าย่างไปตอนนี้แม่เขาว่าหัวรอเจ้ารถเหร
เออแล้วมากดจริงบ่ขึ้น
อย่างออกมา ย่างไปแม่ กดกี้มือขึ้นจะใส่ส่งนายยุนบ่
โอ้ยมั่วอีหลีว่ะ
เป็นหยังตื่นกันมาคือบ่อยากเห็นข่อยคือใส่ของข่อยเรียบร้อยแบบยำนอนยำหยัง เจ้าเป็นหยังข่อยบ่เตรียม
มั่วอีหลี
ไปตลาดตะลี่เจ้าก็ไปยังสิเนาะแม่ค้าบอกว่าไม่ใส่ก็ดูไม่ออกเพราะว่าไม่มี
ย่างไก่ ย่างไก่ร้านปลาเผาได้ละ
เป็นยังไง
ปลาดุกเผา ปลาดุกย่าง เขาจะปิ้งปลาดุกขาย
อืม อืม
โอ้พ่อใหญ่นี่มันลักปลาดุกย่างกูเดี๋ยวนี้ย่ำได้ละ
โอ้ สวัสดีแม่ใบเฟิร์นสวัสดีค่ะ พอได้หัวนะสวัสดีหนูนุ้ยค่ะ
มันบ่แม่น ผมบ่ได้ลัก
จอกแจ๊กสวัสดีค่ะ อีหลีได้นก
มันบ่เป็นปลาดุก
สภาพว่าเป็นสับเบิงอีหลี
มันปลาดุกย่างนี่มันอวัยวะผม
โอ
เอ้อ
ยบาปบาปบาป ที่สุด สวัสดีลุงนภาสวัสดีค่ะพี่ลุงเขาจะถามว่าเอาปลาซิวอ้าวมาขายติจ้ะ
ไปซิวเอาแบบนั้นมาบัดนี้
จะพูดจะปลาซิวอ้าวตัวน้อยๆน้อยกับว่าน้อยเสียน
โอ้บ่รู้แล้ว
ที่จะเริ่มเติบโตกับว่าจะเริ่มเติบโตนะปลาซิว
ลูกพี่มันปลาดุกตัว
ดูอย่างไร เขาหัวกันเบิดอันยาวไปเมื่อเช้าเนี่ยเขาเลี้ยวเบิ้งตายนั่งนั่นอยู่
บ่แม่น มันเป็นปลาดุกตัว
เจ้าบ่มึนตาแต่ว่าเขาเลี้ยวเบิ้งเจ้าแล้วก็หัว
ปลาดุกนี่จะ ปลาดุกนี่จะหัวโปมัน
คอยยืนเบิ้งอยู่เทิงเฮือนเขาว่าเอ้าไอ้นี่ไอ้นี่มันใส่ส่งได้เนี่ยย่างออกไปแล้วอีนั่นก็หัวนี่สนะ
อยู่ไส
เมื่อเช้าย่างไปทิ้งขยะ
บ่แม่นเจ้ารู้ได้ไงว่าข้อยทิ้งขยะ
ก็คอยยืนเบิ้งอยู่เทิงหัน
ข้อยบ่ทันทิ้งขยะ
เจ้าย่างออกไปหยัง
บ่ข้อยบ่ทันทิ้งขยะ
เจ้าย่างไปหยัง
ข้อยบ่ทันได้ย่างไปหน้าบ้าน
เจ้าย่างไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย่เจ้าเปิดประตู
บ
เจ้าย่าง
เต็มที่ข้อยย่างอยู่หลังบ้านนี่บ่
บ่ เจ้าย่างขยะออกไปมึงประสาทแดกแล้ว
แสดงบ่ เคยไป
ไปเมื่อเช้าเนี่ย จากน้อยมันก็สิไปซื้อของ
เจ้าฝันเด้อ
บ่ ย่างอาญาอาญาไปบัดนี้ ปลาหลดตายแดด เจ็บแรงแต่ เขามากันในหัวหลดแล้วเลยสวัสดีแม่โอ้ยสวัสดีพี่เพชร ปลารถตายแดดเพิ่มแข็งว่ามันนะ เออเพราะว่าอะไรละ
ว่าซั่น คันว่ามันเป็นปากก็มาพากันแบ่งไปกิน
โอ้ยมันกินบ่พอทั่วถึง
ตามมันแล้วพอได้จำ
ปลาดุกไม่ได้กินอาหารมันก็ต่อย หมึกก็ต่อยตากแห้ง
แล้ว
เขานิยาม
ลูกน้องหรือแบบกูตัว
สั่นละพ่อบ้านพี่ก็คือกันอย่าว่าแต่พ่อตุ่มเด้อจ้ะพี่ไป หนูด่าเป็นประจำลูกก็ว่าให้ทุกคนก็บอกพ่อทำดีๆหน่อยมันน่าเกลียด
อยู่ไส
ใส่กางเกงวิ่งอ่ะกางเกงผ้าล่มอ่ะแล้วเดินแล้วไปตลาดแล้วไม่ใส่อ่ะเอาอันนี้พูดเรื่องจริงนะนี่ค่อยเป็นคนที่พูดความจริงตลอด
สิมาบอกหยังเจ้าขายกาแฟนี่แหม
ค่อยขายของเจ้าเนี่ยไอ้ค่อยขายของเจ้าเนี่ยค่อยสร้าง
เจ้ายังบ่จบเลยเดี๋ยวนี้นะ
ค่อยสร้างค่อยเลี้ยวไปค่อยก็สร้างอยู่หั่นแหม
สั่งจั่งใดคือเกินน้ำลาย
บ่
บ้าเอ้ยสั่งเขาบ่เกินดอก
โอ้ยไปเฮ็ดให้ดีๆดูไปอยากอายเห็นแก่หน้าลูกหน้าเมียไป
เอาจั่งซี้ ข้อยจั่งสิเข้าทางเจ้า เจ้าเฮ็ดหน้าหันหน้ามาหาข้อยแล้วก็กลืนน้ำลายสองสามเทื่อข้อยจั่งสิไป
โอ้ ข้างหน้าต้องเล็งข้างหลังต้องเข้าวิน <laughs> น้องกระลัว
ของเจ้าของเงินเหรอ
ไอ้น้องกระลัว เจ๊เองก็เลยได้หัวเอาทุกคนได้หัวมากาแฟอุ้มรักตะกร้าที่หนึ่งนะคะตะกร้าที่สองมากทองคำตะกร้าที่สาม
ของลูกน้องเนี่ยเขาวิ่งทั้งสองข้างเลย
ตะกร้าที่สามมันมากแต่ตะกร้าที่สอง
ลูกน้อง
หุ่นแบบแมนๆครับผมต้องโชว์อ่ะพี่หนึ่งนี่ เขาว่ากันได้หัวเอาอีหลีคอยเลี้ยวไป เฮียทุกแม่สูยาว
ฟังบัดเนี่ย คันมันบ่ขนาดหลาย คันมันบ่จำนวนหลายเนี่ยบ่สะดุดตาเด้อเถอะ
มันบ่เป็นสะดุดตามันเป็นผ่าลมมันบาง
บ่แม่นดอก
มันบาง
ถ้าบ่จำนวนหลายมันบ่ล้นเนี่ยบ่สะดุดตา
เจ้ามายืนใส่ไหล่เบิ่งดูให้ทุกคนพิจารณาเบิ่งขนาดว่าข่อยเว้าถือคือเว้าผิด
บ่ นี่ ผมว่าล่ามกบ่ได้ดอกครับข่อย
แต่แม่ไปดูตุ่มนี้ดู
เออน่ะเออน่ะ
เอ้ย
เอ้ยก็ได้หัวขวนอันนี้มันคักเหรอ
บ่แม่นแม่ห่วงพ่อละติบ่แม่นได้พี่จิตของดีมีไว้โชว์บ่พ่อเจี๊ยบเอ้ยเป็นเพราะเป็นของดีของหมู่บ้านนี่อย่างกับใครตัว เขาหัวเห็นไหม มาลองตองแต่งยุ่นไหม
มันสิมาสะดุดตาแต่มึงเดียวเถอะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่น้องยูสวัสดีค่ะแม่เจียมรัตน์สวัสดีนะคะ อันนี้ไม่ได้เจตนาจะพูดแบบนี้นะ
มันแย่งเจ้าของมันแย่งในความคิด
อย่างความคิดว่า
ถ้ามันบ่สะดุดตาคนสิบ่สนใจเด้อเถอะ
ฮะ มันสะดุดตาตรงที่ว่ามันบางกางเกงมันผ้ากางเกงมันบาง
บ่เมียนเลยหนามากกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงกีฬาที่หนามากนะ
ไม่
บ่ไม่ดอก
แล้วเดินยังไงมันขับดัก
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าบิดเบี้ยวหน้าบิดเบี้ยว
เขา
เอ้ยมาถามมาถามมานะ
เดี๋ยวก็จะไว้ ไม่ยืนในคนตัดสินก่อนไหม
เฮ็ดหน้าบิดเบี้ยวอยู่
ว่ามันเหลียวเห็นอีหลีบ่ทุกคนอยากดูไหมทุกคนอยากดูไหมอยากดูจิ้มตะกร้ามา
โอ้ยเจ้าบ่อยากเบิ่งหรอกเศร้าเศร้า
มายืนเบิ่งดูว่าพิจารณาเบิ่งดูว่ามันเป็นไตหัวบ่มันเป็นตองแหลงแหม
เศร้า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  เอออันน่ะ
บ่ใส่เสื้อด้วยใช่ไหมแม่ใส่ลงมาแต่ไม่เอาส่งในมาค่ะบางวันไม่ใส่เสื้อแต่ไม่ใส่อะไรเลยสักอย่าง เป็นแต่ในแสดงว่ามันอลังการมันค่อยสะดุดตาแม่ที่โบคนมองเขา
ถูก
เพราะเขาคงงงว่าทำไมตัวใหญ่ทำไมไม่มี คนอ้วนใส่มันสิมีมันก็เข่าฟักเปิดโอ๊ยหนีดู
เออแล้วรู้สึกดีนะ
บ่ไม่ได้รู้สึกดีหรอกขี้เดียจ
เบื้องหน้าพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องหน้าเอ้ย เบื้องหน้าเลยรอยยิ้มเบื้องมุมปากแก แกจะบ่สามารถ
ไอ้แมมเนี่ย เธอต้องมาเห็นด้วยกับตาแมมเอ้ย
แกจะบ่สามารถตัวไปได้คนคนหนึ่ง
เป็นยัง
เออก็น่าแกจะยิ้มเบื้องมุมปากแกเลย
มุมปากเหยียดหยามแล้ว
เออแล้วเออมันเห็นบ่คือเด้
พอตุ้มออกมายืนหน้าไลฟ์สิตัดสินให้เจนิงบอกออกมายืนหน้าไลฟ์สิตัดสิน
ปฏิกิริยา โอ้ยเว้าไปทั่ว เว้าไปทั่ว
โอ้ยไอ้คนก็เลยรู้ไปประเทศว่าเจ้าเป็นหนอนหน่อย
อ๋อ
นอกจากเมียมานั่งขายหนาในไรพ่อม
เศร้าเศร้า
คอยที่ขายหนาเลยถ้าเกิดไม่เห็นได้สิอีกขอยก็สิว่าของสิอีกทุกมือทุกมือเลย
บ่ได้บ่ได้เพราะว่าหยัง
คอยติดปาประกาศเลยติดเลย ติดไปหน้าบ้านพร้อม ไม่ไปหาเห็ดไปหานุ่งไปลูกไปโอ้ไปหานุ่งไปตุ่มไปลูกไปแบบว่า มันบอกลูก โอ้กูเมียน้ำผัว สวัสดีค่ะพี่ซันด้าพี่ซันด้าสวัสดีค่ะ
เบิดแนวเล่นก็เล่น
หลอดนมเปรี้ยวบ่แม่ใช่
เอา
เมจิพูดถูก เบิดแนวเหล่งกับบ่ได้เบิดแนวเหล่งคอยเลี้ยวไปเห็นคอยก็ตามสถานการณ์
พูดแม่เลี้ยวไปเห็น
คอยยืนซ้อมว่าเอาไอ้นี่เฮ็ดตองแรงตองแรงอหย่างอยู่หน้าบ้านย่างไปย่างมาอยู่
<laughs> เลี้ยวไปเห็นเนี่ย พูดน่ะ เลี้ยวไปเห็นหมดนี่เลย ระยะไกลว่าเนี่ยน่ะ
อีน้อยๆนะมันหัวรอมันมาเปิดประตูน่ะ
บ่ ข่อยบ่ทันได้ออกไปมันสิหัวเราะอิหยังเด้อ
มันยิงหัวรออย่างเจ้ามันเลี้ยวเบิ่งมาทางนี้
มันสิหัวเราะอิหยังมันบ่ทันเห็นข่อยอ่ะ
เห็น
บ่
บ่เห็นจากไหนอีนั่งใส่หมวกกันน็อก
บ่ มันบอกกันออกเลย
นั่นมึงมาแนมตาเขานั่น
บ่
โอ้ยหนีดูหนีดู เดี๋ยวคอยถ่ายรูปลงเฟไอ้บ้านฟ้าได้บ่ขอยจิโพสว่ามันซ้ำไหนมันบ่ยอมมายืนหน้าไรน่ะ
เอ้ ย
หามเลย
คันอยากก็ขอร้องดีๆ
คุณแม่คนสวยน้องมีงานวันไหนวันที่28 29ค่ะ30ด้วย30เป็นงานไลฟ์พียูของแบรนด์คุณน้ำหวาน
ขอกินดีๆเด้อสาว
เขาสิเล่นข่าวพ่อสิดังกว่าเดิมได้แม่เล่นข่าวอะไรพ่อตุ้มไม่ใส่ส่งในมีหนอนเอาหนอนน้อยออกมาโชว์ที่ มันกล้าเล่นกูละมันจะเล่นมาละ
อืม
โอ้พ่อตุ้มแบบขายใส่กางเกงกีฬาออกกำลังกาย แบบเอากางเกงตัวนี้มาประมูลเหมือนพี่โดมใส่ประมูลอยู่ในไลฟ์คุณเจนน่ะ เจ้าใส่คนดีที่ไปประมูลให้เจ้าบ่ กางเกงออกกำลังกายที่พี่โดมใส่
บ่ บ่เฮ็ดดอก
น้องโดมเขาใส่ดูดีนะ
บ่เฮ็ดดอกแบบนั้น
แต่น้องตุ้มใส่ดิสิ เอา27ว่ามีละกี่แม่27ตอนแรกอ้อว่าจะถ่ายคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์ที่ต้องถ่ายแต่ว่าอ้อน่าจะขึ้นมาไม่ทันเพราะว่าอ้ออยู่ต่างจังหวัด เขาก็เลยเลื่อนงานอะไรจริงๆคือ30ไลฟ์คู่ค่ะ พี่อุดรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้อมใจสวัสดีนะคะ ของน้องยูในงานคอนเสิร์ต28 29เดือนนี้เดือนหนึ่งคิดได้เลย วันที่หนึ่งมีบ่าวะ เบิ่งในคิวไป3เนี่ยมันนี่เป็น2งานสิของอันนั้นน้ำของเสียเคนั่นเลย
อ่ะ
ของพี่โดมเขาหอมของลูกพี่กุยโอ้ <laughs> ใจเม่นนี่ ดันเม่นนกยลดาด้วยเลย ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลยตะกร้าที่1นะคะกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะตอนบ่ายเดี๋ยวแม่อุ้มจะจ้างคอยเขาไล่ขายปลาหมึกขายกุนเชียงบ่ จ้างได้หนอนนอน บักนอน
อิหยัง
ที่จ้างคอยขายกุนเชียงให้บ่
บ่ว่าจ้างเลย ไล่ไล่แล้ว
ยิงด้วยยิงด้วย
เศร้าไล่แล้ว
เป็นยังล่ะ
ไม่เป็นไร
เขียดว่าคนว่านอนหน่อย
อืม
เออกับเพิ่นก็สงสารกับเพิ่นก็สิซอยเพิ่นก็สิซอยเกื้อหนุนเอ็นดู ไปหานุ่งดีๆไปพ่อไปอีหลีข่อยขอร้องหลายๆเจ้าจะมานั่งอุจจาตาข่อย
โอ้ยหน่อยมันคึกเคลื่อนปานนั้นทีเดียวนี่
มันบ่ได้คือเขื่อนมัน
กันเห็นนะ
มอแมนมันเป็นคนชิงลูกเป็นนี่
นะ น่ะรู้สึกว่าอีก
สวัสดีตอนเช้าค่ะแม่สวัสดีน้องแหม่มโซฟาค่ะไม่กว่าคนที่รู้อากาศมันเย็น
เพิ่นเรือ
ปวดเล็บขบไง
บ่แม่นดอก เทียบอยากลงไลฟ์อยู่แล้วโอ้้ยเฒ่าเอ้
โอ เอาไปหยังลงไปหยัง
ย มัน เฒ่าแล้วอย่าไปหาคิดจังซั่น เฒ่าแล้วควรปลง
แล้วเบิ่งนางหน้าเจ้าของเนาะแล้วเบิ่งสภาพเจ้าของ
เฒ่าแล้วควร
เดี๋ยวค่อยไปคิดว่าคนนี้คิดน้ำเจ้าของ
ปลงควรว่างเข้าใจบ่เฒ่า
ของลูกพี่ไม่ใช่หนอนน้อยเด้อท่อสูบน้ำพญานาคนะ
นี่
ไหม คุณเที่ยงแน่เด้อบุเด้อ โอ้ย ทอยอีโลป่ะ
อืมบ่รู้จักกันอีกบัดนี้ทั่วอีโล โอ้
ข้อจอเข้าใจมาค่ะใครแบบ อยากหัวก็นำแม่อุ้มก็ข้อจอเข้าใจมา คนเหลือท่าข้อจอเข้าใจ เป็นท่าที่แบบ เฮ้ย
เออน่ะ
เดี๋ยวดีวะ
อาเชียพุ่นแหละ
ทุกคนได้อะไรกินตอนเช้าตอนนี้8 โมงกว่า อุ้มมีบะอือแม่สาเอาอัน ฝากมือนั่นทั้งบะอือทั้งเอียง บะหมี่ เราจะนึ่งอือกินหรือว่าเราจะทำสังหยาดี
นึ่งเฉยๆยัง
นึ่งต้องไปหามะพร้าวแหละมันเฉยไม่ได้เพราะต้องมี
ก็แซ่บ
prop อีกแหละ
ได้บักเพราก็ได้
หาซื้อมะพร้าวขูดมาได้ไหม
โอ้ยชื่อบักเผาขวดเออมีอยู่ มี
ขาดมาขูดเองเอาที่เขาขูดไว้แล้ว
มีอยู่มี อันที่เขาเจ้าฝนกะทินะ ซื้อมาจะ
ได้กาแฟกินนี่แหละจ้า มาชนแก้วทุกคนชนแก้วถ้ามันไม่หิวเราก็จะไม่เปลืองค่าอาหารกินกาแฟอุ้มรักแล้วไม่เปลืองค่าอาหารต่อ แล้วก็ไม่ต้องกินข้าวกัน ปนเห็ดปวกป้ามันจะแซ่บแท้ บ่ได้กินโดนเลี้ยว เห็ดปวกเนาะถ้าได้หลายๆซุปเห็ดปวกหน่อยนะเกียง
โอ้แต่ปิ้งใส่เกลือจ้ำซื่อๆก็แซ่บเด้อปิ้งกินซื่อๆนี่เฮ็ดปวก
เพาะ เห็ดไข่
ปิ้งห้อยเกลือซื่อๆนี่
เห็ดไข่เด้อปนแซ่บเห็ดไข่
ระวังถูกจับซั่นล่ะ
เป็นยัง
ถามหาเจ้าของบ่เห็น
เห็ดไข่อยู่ โอ้ยหมกกระไดมะนาวแต่กินแล้วค่ะกาแฟขอบคุณค่ะ
ระวังจะถูกจับ
29หาซื้อเห็ดไปฝาก งานที่ไหนอ่ะ งานอยู่ไหน ของพี่เอาเฮ็ดดีๆของพี่ตุ่มเฮ็ดเบื่อ
อืม
นายอย่าบอกเล่าเอาอันนั้นออกข้างล่างพร้อม <laughs> พี่หุ่มวางแผน
พูดอะไร
นกพิราดา บางบัวทองโอเคเจอกันกระจ้า ผู้ใดมีพริกเขียเกียบปลาแดกบักพริกบักไผ่บักฮวงบักอย่างก็เอามา ถ้าผู้ใดจะอนุเคราะห์ เราไม่ต้องกลับ30รอลุ้นไลฟ์เขาจะไปไลฟ์ของคุณน้ำหวานอีก